รบกวนช่วยกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆนะครับ
ดีนะจ๊ะชาวธาตุลมทุกๆท่านนะคะ ชาวมิถุน ชาวตุลแล้วก็ชาวกุมทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็สวัสดีครอบครัว Alvis My Tarot ทุกๆคน แล้วก็คนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook Tarot Love Reading ทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านไพ่โดยรวมเช็คดูดวงประจำ topic ในเรื่องของหัวข้อเขาและคุณใน 48 ชั่วโมงความรักของพวกคุณ 2 คนจะเป็นยังไงเนาะก็วันนี้ก็จะเป็นของชาวธาตุลมนะคะ ก็เป็นการอ่านโดยรวมนะคะ มันไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ มันจะตรงกับคุณก็ได้หรือไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ ก็รับฟังเป็น guideline ชีวิต แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะ เหมือนได้ฟังนิทานเรื่องหนึ่งแล้วกันวันนี้ โอเค เก็บเกี่ยวแต่สิ่งดีๆไปใช้ อะไรที่ไม่ดีก็วางไว้ที่ตรงนี้เนาะ รับชมรับฟังเอาไปเป็น guideline ชีวิตจริง ๆ แล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆที่โอจะเริ่มปล่อยออกมาเนาะ โอเค มา เรามาดูกันดีกว่าว่าคนธาตุลม 48 ชั่วโมงเขากับคุณจะเป็นยังไง โอจะเริ่มอ่านจากคู่กรณีก่อนนะ คู่ที่มีกรณีกันอยู่อาจจะเป็นคนที่เพิ่งคุยกันอาจจะคบกันหรืออาจจะแบบเลิกลากันไปแล้วอยากกลับมาพูดคุยกันหรือว่าคบหาดูใจกันอยู่ทุกอย่างเป็นคู่กรณีได้หมดนะ แล้วก็ไปหาที่คนโสดเนาะโอเค เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณ2คนในช่วง 48 ชั่วโมงเนี่ยมันจะมีเรื่องอะไรที่ big surprise หรือเปล่า เพราะ2ราศีเมื่อกี้นี้ไอ้2ธาตุดินกับธาตุน้ำไปเมื่อกี้ก็เจอ big surprise หนักพอสมควร โอเค เดี๋ยวมาดูกันสิ คนธาตุลมค่ะช่วงนี้นะคะใน 48 ชั่วโมงคุณจะได้เจอความรักยังคะ Knave of Wands The Chariot Judgment 4ถ้วย ไอ้4ดาบ 8เหรียญ The Sun สำหรับใครบางคนนะคะ เริ่มจากคู่ที่เป็นกรณีกันอยู่เนาะช่วงเวลาปักนี้นะ จะมีการ clearing อะไรบางอย่าง จะมีการติดต่อเข้ามาของใครบางคนที่คุณเฝ้ารออยู่นะ อาจจะเป็นคนแดนไกลหรือว่าคนชาวต่างชาติที่คุณเฝ้ารออยู่ก็ได้นะ เพราะว่าดูๆแล้วไพ่เหมือนขึ้นของการ judgment เนี่ยมีการติดต่อสื่อสาร The Chariot เนี่ยขึ้นของไพ่ชาวต่างชาติ ใครบางคนที่ commitment กับ long term หรือว่าคุยกับคนต่างชาติอยู่นะคะ ช่วงเวลาใน 48 ชั่วโมงนี้จะมีโอกาสได้พูดคุยกัน แล้วก็มีโอกาสได้พบเจอกัน มีใครบางคนทำข้อตกลงว่าจะได้เดินทางมาเจอกันนะคะ เนี่ย The Lover ขึ้นเนี่ย มีใครบางคนนะคะที่ตกลงกัน แล้วก็จะมีการพบเจอกันในช่วงเวลาเร็วๆนี้ อาจจะได้คำตอบใน 48 ชั่วโมงนี้ว่าเขาจะมาหาคุณหรือเขาไม่มาหาคุณกันแน่ ซึ่งดูๆแล้วคือความรักครั้งนี้คือมองแล้วมันเป็นแบบในทิศทางที่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะ คือ King of Cup ไอ้ King of Pentacles ออกมาบอกชัดเจนว่า ความรักครั้งนี้มันต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปจริงๆ แล้วค่อยๆคุยกัน มันจะมีการพูดคุยกันใน 48 ชั่วโมงนี่แหละสำหรับคนที่เป็นรักทางไกลเนาะ ส่วนใครบางคนนะคะที่เป็นความรักที่จบกันไปในทิศทางที่ไม่ค่อยสวยงามนะคะ จะมีโอกาสได้มาพูดคุยกันค่ะ Justice เนี่ยคนธาตุลม คนธาตุลมขึ้นชัดเจนอ่ะเป็นคนราศีตุลนะขึ้นชัดเจนว่าจะได้มีการพูดคุยกับใครบางคนนะคะ ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยว่า มันต้องมีการเคลียร์อะไรบางอย่างสำหรับคนที่ toxic กับชีวิตเนาะที่ทะเลาะกันช่วงนี้แล้วก็ไม่คุยกันอะปัญหาต่างๆที่คุณทะเลาะกันมันจะเริ่มเคลียร์ได้แบบชัดเจนนะ Queen of Pentacles ขึ้นแบบเนี้ยคือเดี๋ยวคนสองคนจะได้มีการพูดคุยจะได้มีการเคลียร์กันชัดเจนเร็วๆนี้แหละมันไม่นานกว่านี้หรอกเพราะว่าต่างฝ่ายต่างรอกันอะ ห้าถ้วยอะโอ๊ตมองว่าคนสองคนเนี่ยเขาก็ไม่ต่างจากคุณอะเขาก็ยังลืมคุณไม่ได้เขาจะติดต่อกลับเข้ามาหาคุณอะ ซึ่งช่วงนี้เขาอาจจะหลั่นล้ากับชีวิตอยู่แต่ว่า เดี๋ยวเขาจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณและเขาได้คุยกันใน 48 ชั่วโมงนี้นะ ดูแล้วอะความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ถ้าได้พูดคุยกันนะสำหรับคนที่มีคู่กรณีที่มันมีปัญหากันอยู่นะต้องใจเย็นนิดนึงนะอาจจะเป็นคนธาตุดินก็ได้นะที่ช่วงนี้เขามีอิทธิพลกับคุณมากพอสมควรแต่คนธาตุลมช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะหัวเสียหัวร้อนพอสมควร อาจจะมีคนธาตุไฟด้วยแหละที่ค่อนข้างช่วงนี้จะมีอิทธิพลกับคุณช่วงนึงช่วงนี้เป็นอย่างมากคุณผิดช่วงนี้เป็นอย่างมากเพราะว่า ช่วงนี้เหมือนเขาค่อนข้างจะเล่นไมค์เกมกับคุณนะคนธาตุลมแล้วเขารู้ว่าคนธาตุลมช่วงเนี้ย energy ค่อนข้างจะนอยกับตัวเองยิ่งเป็นคนราศีตุลน่ะเป็นอะไรไม่รู้อะค่ะคนราศีตุลช่วงนี้รู้สึกคิดมากโกนกระวายเพราะปกติคนราศีตุลไม่เคยเป็นแบบนี้นะอยู่ๆเดี๋ยวนี้เป็นน่ะ ซึ่งทำให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณน่ะ มันจะมีข่าวดีนี่แหละด้วยการพูดคุยกันนี่แหละเร็วๆนี้เพราะฉะนั้นอารมณ์นะคะต้องระวังเรื่องอารมณ์ถ้ามีการพูดคุยกันต้องระวังเรื่องอารมณ์นะเก้าถ้วยนะมีการได้แบบพูดคุยกันจริงๆได้ติดต่อเข้ามาจริงๆนะคะสำหรับคนที่เพิ่งพัฒนาความรักความสัมพันธ์นะโอ๊ตมองแล้วว่าคนราศีธาตุลมนะคะทั้งหลายนะคะคนธาตุลมทั้งหลายเนี่ยความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะอย่าเพิ่งรีบร้อนในความสัมพันธ์นะโอ๊ตมองดูแล้วคือความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันอยู่ในช่วงของการศึกษาดูใจกันแล้วก็มีใครบางคนเขายังเคลียร์ energy ความรักเก่าๆยังไม่ชัดเจนยังแบบยังจบไม่สุดเขายังมีการนึกถึงอยู่เดี๋ยวเขาจะเริ่มเคลียร์ออกภายในระยะเวลาหลังจากนี้นะหลังจาก48ชั่วโมงเนี้ยจะมีการเคลียร์กันเพราะอะไรเหรอเพราะว่าเขารู้แล้วว่าใครคือเพชรใครคือหิน เขารู้ว่าคุณน่ะรักเขามากนะ เขารู้เขาเลยพร้อมที่จะ commitment กับคุณในระยะยาวสำหรับคนที่พัฒนาความรักความสัมพันธ์กันนะเพิ่งเริ่มต้นนะความรักครั้งนี้จะต้องเป็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันมีโอกาสที่ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะจบลงไหมไม่มี มันมีแต่แบบเริ่มต้นไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆมันอยู่ที่คนสองคนเข้าใจกันมากขนาดไหนอาจจะมีกันนอยๆกันได้ช่วงนี้อาจจะมีปัญหากันอยู่ช่วงนี้นิดนึงเรื่องของความที่ไม่เข้าใจเคมีบางอย่างที่มันปรับจูน attitude ยังไม่เข้ากันแต่เร็วๆเนี้ยเดี๋ยวมันจะเคลียร์แล้วคนสองคนจะพัฒนาแบบก้าวกระโดดไม่เกินสิ้นปีเนี่ย ไม่เกินสิ้นเดือนเนี่ยเดือนธันวาเนี่ยจะมีการแบบไปเที่ยวไปอะไรแล้วความรักความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันจะแบบกลายเป็นเหมือน ก้าวกระโดดไปอีกขั้นอ่ะคือขั้นเนี้ยคือค่อนข้างที่จะแบบชัดเจนเลยแหละว่าฉันเลือกแล้วฉันเลือกคุณแล้วอะไรเงี้ยคนธาตุลมนะคะที่กำลังศึกษาดูใจเนาะโอเคเคลียร์ทั้ง3อันแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าตัวเขาคิดยังไงกับคุณคะคนที่มีอิทธิพลกับคุณช่วงนี้เขาคิดยังไงกับตัวคุณ เสียงอาจจะดังเสียงอาจรบกวนอาจจะดังนิดนึงนะเพราะว่าโอ๊ตอัดช่วงเช้าแล้วช่วงเช้ามันก็ช่วงยุ่งนิดนึงอะเนาะ บ้านโอ๊ตติดถนนด้วยมา ดูกันต่อจ้ะว่าเขาคิดยังไงกับคุณคะ คนธาตุลม The Star ค่ะ ความหวังค่ะ Magician ค่ะ Page of Pentacle ค่ะ 6เหรียญค่ะ Six of Pentacle 6ไม้เท้าค่ะ The Hangman ค่ะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วไม่มีปัญหา มีช่วงเนี้ยมีคู่เขาคิดยังไงกับตัวคุณใช่ไหม ตัวเขานะคะ ช่วงนี้เหมือนกับแบบว่าเขาอยากจะ clearing อะไรบางอย่าง เขาอยากจะเคลียร์ความรักความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่เขาอึดอัดในใจอ่ะ มองดูแล้วนะเหมือนว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ได้ชัด ไม่ได้แบบว่าคิดที่จะคิดปองร้ายหรือคิดอะไรไม่ดีหรอก เหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่เขาไม่ได้พูดคุยกับคุณ แล้วเขาอยากจะเปิดเผยความในใจกับคุณ อาจจะเป็นคนชาวธาตุดินก็ได้นะ พฤษภกันมังกรเนี่ยขึ้นชัดเจนว่าเขาเป็นคนที่ปากหนักอ่ะ ปากหนักในนี้คือปากแข็งอ่ะ ไม่กล้าพูดคุยไม่กล้าอะไรกับคุณอ่ะ แล้วเขาจะเหมือนว่าทำอะไรบางอย่างให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยดีขึ้น เหมือนสองคนเนี้ยไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะ แล้วจะมีการพูดคุยกันนะชาวต่างชาติขึ้นชัดเจนนะคะ ว่าสำหรับคนที่เขามีเมกับชาวต่างชาตินะคะ 48 ชั่วโมงเนี่ยเขาจะมีการพูดคุยกับคุณและความรักความสัมพันธ์มันจะชัดเจนมากขึ้น แล้วมันจะเคลียร์มากขึ้นไปในทางที่ดีนะอ้นมองแบบนั้น ตอนนี้ขอให้คุณอดทนก่อน คุณเป็น The Hangman ไปก่อน คือเล่นกายกรรมห้อยโหนไปก่อนนะคะ อดทนไปก่อนนะคะ เขาจะมีการติดต่อเข้ามาค่ะ 6 เนี่ย 6ไม้เท้ามีการติดต่อเข้ามา 6 เหรียญมีการพูดคุยกัน The Sun The Star ขึ้น The Magician ขึ้น มากับเพจออกมากับเด็กถือเหรียญอย่างเนี้ย มีการติดต่อกับเข้ามาพูดคุยกันนะสำหรับคนที่มีคู่แล้วก็คนที่คบคนทางไกลนะ ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นทั้งหลายน่ะ ส่วนคนที่มีปัญหาการทะเลาะกันช่วงเนี้ยเดี๋ยวเขาจะมีการพูดคุยกันชัดเจน จะมีการกลับมาเคลียร์กันบางอย่าง หรือจะมีการทำให้รู้ว่าเขาก็ยังพร้อมที่จะกลับมา commitment หรือมีเรื่องอะไรบางอย่างที่เขาจะทำให้คุณรู้ว่าเขาก็ยังรอคุณนะ เพื่อให้คุณติดต่อเข้าไปหาเขา หรือเขาจะติดต่อเข้ามาหาคุณก็เป็นไปได้ ซึ่งมามองแล้วความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มีการที่เคลียร์กันสูงมากเลย คือช่วงนี้ดาวเสาร์ย้ายวันที่5เนี่ยทำให้ทุกราศีอ่ะมันกล้าที่จะทำอะไรหลาย ๆ อย่างมากขึ้น แต่ก่อนนี้ไม่กล้าก็ยังกล้า บางคนบุคลิกที่ไม่กล้าที่จะสารภาพรัก กลับกลายเป็นว่ากล้าสารภาพรักซะงั้น ซึ่งมองดูแล้วเนี่ย คนธาตุลมที่มีปัญหากับคู่กรณีคุณเนี่ยเดี๋ยวจะมีการพูดคุยกันชัดเจนนะ บางคนกลับเข้ามาในทางที่ขอโอกาสความรัก บางคนเอามาเคลียร์แล้วก็ไปก็ได้ ก็ขึ้นอยู่ที่ตัวคุณเป็นคน control ด้วยแหละว่าคุณจะให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยจบเป็นไงสำหรับคนที่เพิ่งศึกษาดูใจกันนะคะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงของการที่ต้องเปิดอกคุยกัน เพราะมันเป็นความรักที่เปราะบางอยู่เนาะ มันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ อดทนไปก่อนแล้วก็ศึกษาดูใจกันดีๆนะ คนสองคนครั้งนี้มันเป็นความรักที่บททดสอบที่เริ่มต้นน่ะ คือเหมือนแบบฝึกหัดเริ่มต้นที่ทำให้คนสองคนมารักกันน่ะ มันต้องมีการศึกษาดูรายละเอียดอะไรหลายๆอย่างของคนสองคน ค่อยๆดูไปนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ เอามาดูกันดีกว่าว่าคนธาตุลมเนี่ย ใครที่มีอิทธิพลของคนธาตุลมนะคะ ขอไพ่3ใบดิ The Lover อาจจะเป็นคนราศีมิถุนนะคะ คนเมถุนขึ้นชัดเจนอ่ะ คนเมถุนขึ้นชัดเจน คนธาตุ ลมค่ะ มิถุนกุนตุม <laughs> มิถุน ตุลแล้วก็กุม แล้วก็นี่ค่ะ คนธาตุลมเช่นกัน มองแล้วน่าจะเป็น energy ของคนธาตุลมนะที่มีอิทธิพลช่วงนี้ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะ ที่ค่อนข้างที่จะมีสวิงในเรื่องของอารมณ์ คนคนนี้นะ ถ้าไม่ใช่แบบคนในราศีธาตุลมนะ อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบ รักคุณมากอะแหละ พร้อมที่จะดูแลคุณอะแหละ แต่ว่าเขายังไม่กล้าที่จะมาคอมมิชเมนต์อะไรกับคุณมาก มีใครบางคนที่อยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็นมือที่3นะ มันจะมีการเคลียร์กันใน 48 ชั่วโมงเนี่ย มันจะมีบางอย่างที่เขาทำให้คุณชัดเจนมากขึ้น ก็ต้องดูกันต่อไปนะว่าจะยังไง ซึ่งโอ๊ตมองแล้วอะ คือความรักครั้งเนี้ย คือไงเขาก็เลือกครอบครัว เขาเลือกตัวคุณมากกว่าคนนั้นน่ะนะ โอ๊ตมองดูแล้ว 5ดาบขึ้น 5ดาบขึ้นว่าช่วงเนี้ยคนที่เป็นธาตุลมค่อนข้างจะมีอิทธิพลกับคุณมากเลย คนธาตุลมมีอิทธิพลกันเองอะ หรือว่าตัวคุณค่อนข้างจะมีอิทธิพลกับเขาอะพอสมควร ขอขยายเพิ่มแล้วกันนะ อ่ะ โอเค สี่ไม้เท้า คนคนนี้นะ อาจจะเป็นคนที่คุณ ถ้าสำหรับคนที่มีคู่กรณีหรือว่าคนที่จบกันไปอาจจะเป็นคนเก่าๆที่ว่าเคยแต่งงานกับคุณแล้ว หรือว่าเคยคอมมิชเมนต์เคยแบบอยู่กับคุณมามากกว่า2ปีอะ แล้วอยู่ๆเขาได้กลับเข้ามาพูดคุยกันสำหรับใครบางคนที่รอความรักเก่านะ โอเค หรือชาวสองที่ดูอยู่นะ ก็ดูเอาแล้วกันว่าคนธาตุลมช่วงนี้เขาค่อนข้างที่จะ อยากติดต่อเหมือนกัน อยากเขาเฝ้ารอคุณเหมือนกันสำหรับคนสองนะ แต่เขาอะ ไม่ทำอะไรอะ รอเฉยๆอะ รอให้ติดต่อกลับเข้ามานะคะสำหรับคนสองนะ ส่วนคนธาตุลมช่วงนี้ก็รอจริงๆ ไม่ที่จะทำอะไรจริงๆ ก็ถือว่าความรักครั้งนี้นะคะ ใน 48 ชั่วโมงก็จะรับข่าวสารอะไรบางอย่างนี่แหละ คนที่มีคู่อยู่แล้ว หรือว่าไม่มีปัญหากันก็จะเริ่มปรับความเข้าใจกัน แล้วก็ทำให้ความรักมันดีขึ้นเนาะ ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีนะ ของชาวราศีธาตุลมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าของคนโสดอาจจะเป็นยังไงต่อค่ะ ช่วงนี้ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ค่อนข้างที่จะแบบมีอะไรอารมณ์แบบยุ่งๆนิดนึงนะคะสำหรับคนธาตุลม เอามาดูกันดีกว่าว่าคนธาตุลมช่วงนี้จะเป็นยังไงต่อนะคะสำหรับคนโสดเนาะความรัก 48 ชั่วโมงหลังจากนี้คุณและเขาคุณจะได้เจอความรักอะไรมั่งหรือเปล่า Ten of Wands The Moon The Devil Ace of Cups The World King of Wands โอเค โอ๊ตมองดูแล้วคือความรักความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันมีคนใครบางคนที่เป็นคนใกล้ตัวค่อนข้างจะคลั่งรักคุณพอสมควรนะ อาจจะเป็นชาวราศีมีนก็ได้นะ ที่ค่อนข้างจะคลั่งรักคนราศีธาตุลมนะคะมิถุนกุล มิถุนตุลกุมโอ๊ตเป็นอะไรกับคำนี้มากหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นคนมังกรก็ได้นะที่ค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลกับคุณช่วงเนี้ยมองดูแล้วนะคะ เหมือนเขาค่อนข้างที่จะ รักคุณพอสมควรแหละ แต่ว่าเขาค่อนข้างที่จะไม่ทำอะไรในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาเหมือนเขาพอแล้วอะเขารู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยเขายิ่งพยายามเขายิ่งเหนื่อยอะเขาเลยพอดีกว่า แต่ใน 48 ชั่วโมงเนี่ยมันจะมีบางอย่างที่ทำให้เขาและคุณได้คุยกันนะ อาจจะเป็นคุยกันเรื่องงานก็ได้แล้วทีนี้สักพักหนึ่งมันมี energy อะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะอาจจะมีการชวนไปไหนก็ได้นะแต่มองๆแล้วเหมือนมีการชวนไปไหนกันสักอย่างนี่แหละ ซึ่งดูๆแล้วความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันค่อนข้างที่จะดีนะ แต่มันไปในรูปแบบที่เขาอะ ไม่พยายามอะไรแล้ว คุณคุยกับเขาเขาก็คุย คุณไม่คุยกับเขาคุณก็ไม่คุย แล้ว 48 ชั่วโมงเนี่ย The Wheel อะขึ้นมาบอกว่าเขาจะโยนคนเก่าๆกลับมาให้คุณด้วย เขาจะมีบททดสอบอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ The Fool ตัวคุณจะรับหรือไม่รับมันอยู่ที่ตัวคุณ เพราะช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะหลั่นล้าแล้วค่อนข้างที่จะไม่ได้ใส่ใจเรื่องของความรัก คุณบ้างานมากเลยช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรคนธาตุลมบ้างานพอสมควรเลย ซึ่งมามองแล้วเนี่ยอาจจะเป็นคนใกล้ตัวคุณนี่แหละ ที่จะได้ติดต่อเข้ามาหาคุณ อาจจะเป็นคนรักเก่าหรือว่าอาจจะเป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณเข้ามาสารภาพอะไรบางอย่างกับตัวคุณก็ได้นะสามถ้วยขึ้นอย่างเงี้ย คุณจะได้เจอข่าวสารอะไรบางอย่างที่ชัดเจน Knave of Pentacles ขึ้นชัดเจนว่าเนี่ยคนเก่าๆก็จะติดต่อเข้ามา ช่วงนี้นะคะ คนธาตุลมค่อนข้างที่จะ popular พอสมควรโอ๊ตมองแล้วดูว่าคนธาตุลมช่วงนี้ที่เป็นคนโสดเนี่ยจะมี direct message จะมี direct message บางอย่างติดต่อเข้ามาหาคุณนะเยอะมากเลยช่วงเนี้ย ถ้าคุณบอกว่าไม่มีเลยค่ะน้องโอ๊ตไม่มีใครติดต่อเข้ามาทั้งนั้นเลยดูเหงาเงียบๆเดี๋ยวคุณจะได้เจอเร็วๆนี้แหละ จะได้เจอเร็วๆนี้แหละ อยู่ที่ตัวคุณว่าตัวคุณจะ open mind เปิดรับเขาเข้ามาหรือเปล่าหรือเปิดรับความรักเข้ามาไหมมันอยู่ที่ตัวคุณจริงๆ ช่วงเนี้ยคือตัวคุณค่อนข้างที่จะเป็นเด็กถือถ้วยอ่ะคือหลั่นล้ากับชีวิตอ่ะคือคุยกับใครก็ได้ ไม่คุยกับใครก็ได้ อยากคุยก็คุยไม่คุยก็ไม่คุยอะไรเงี้ยตัวคุณก็คาดหวังว่าจะมีความรักดีๆนะ แต่พอมันมีเข้ามาแล้วคุณไม่เอาอ่ะ The Chariot ขึ้นอาจจะเป็นชาวราศีกรกฎก็ได้นะที่มีอิทธิพลกับคุณหรือว่าใครบางคนจะได้commitment กับชาวต่างชาติก็ได้นะโอ๊ตมองแบบนี้ ขอดูหน่อยว่า ตัวเขาอะคิดยังไงกับคุณคะชาวราศีธาตุลม เขาเป็นใครเขาคิดยังไงกับคุณ ขอไพ่สามใบ ขอไพ่สามใบนะคะชาวราศีธาตุลมทั้งหลาย โอเค10ถ้วยไอ้10เหรียญ อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะ ที่ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะคลั่งรักคุณพอสมควร Hierophant ค่ะ อาจจะเป็นคนพฤษภก็ได้นะคะ ธาตุน้ำขึ้นค่ะ กรกฎพิจิกมีนเนาะขึ้นมาชัดเจนเลย อาจจะเป็นคนที่คนถ้ามันไม่ใช่ขึ้นในตัวนั้นเรามาดูกันดีกว่าเขาเป็นคนยังไงเขาอาจจะเป็นคนที่ อยู่ใกล้ๆรอบๆตัวคุณนี่แหละอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักแล้วก็ แบบเคยเห็นเคยคาดหน้าค่าตากันหรือชาวต่างชาติใครบางคนที่แบบว่าอาจจะมาจากเพื่อนติดต่อแนะนำเพื่อนแนะนำให้รู้จักก็ได้หรือว่าไปแฮงเอาท์ข้างนอกแล้วได้เจอคนคนนี้จากการที่เพื่อนแนะนำก็ได้คนคนนี้ค่อนข้างเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนรักครอบครัวและอีกอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่พูดเพราะแล้วก็เป็นคนที่คำพูดคำจาค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์เป็นคนใจดีค่ะอยู่ในศีลธรรมตลอดเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอยู่ในศีลธรรมแล้วเป็นคนที่ใจดีไม่ได้เป็นคนที่มีพิษมีภัยอะไร เป็นคนที่เพิ่งอกหักจากความรักมา เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะมันขึ้นไพ่ชาวต่างชาติ2รอบแล้วอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นที่คุณจะได้เจอกันช่วงนี้หรือว่าเป็นคนที่อยู่คนละอำเภอคนละจังหวัดก็ได้2ไม้เท้าออกมาบอกว่าเนี่ยเขาจะมีการคอมมิตเมนต์แล้วเขาจะมีการพูดคุยกับคุณบางอย่างอะ อาจจะเป็นคนใกล้ตัวก็ได้ คนคนนี้เขาเหมือนว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจริงจังในเรื่องของความรักนะแต่ เขาก็กลัวเหมือนกัน คือเขาเป็นคนที่จริงจังถ้าเขารักใครเขารักจริงแต่ถ้ารู้ว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันไปในรูปแบบที่ ไม่ชัดเจนเขาก็พร้อมที่จะไม่ชัดเจนเหมือนกันเป็นคนหนักแน่นคนหนึ่งในเรื่องของความรัก เป็นคนที่จบเรื่องของความรักมาในรูปแบบที่ เจ็บปวดอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบประสบหวังไม่ค่อยสมหวังในเรื่องของความรักเลยอ่ะ เดินออกมาในทางที่ยังเจ็บอ่ะใครบางคนเพิ่งอกหักมาหรือจะได้มาเจอคุณนะคะ คุณอาจจะต้องเป็นคนที่ดามใจเขาแล้วได้พัฒนาความรักความสัมพันธ์กันไปนะมองดูแล้วก็เป็นในทิศทางที่ดีเหมือนกันก็ขอขอบคุณชาวราศี ธาตุลมทุกๆคนนะคะที่มาฟังวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษและขออภัยด้วยนะคะก็ขอให้เราได้เติบโตไปด้วยกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อให้รับชมคลิปใหม่ๆก็สำหรับคนส่องที่เข้ามาดูชาวธาตุลมนะคะก็ขอให้มีความสุขแล้วก็ได้พูดคุยเคลียร์กับคนธาตุลมนะคะก็ขอคนธาตุลมนะคะพบเจอสิ่งที่มีความสุขเช่นกันนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนค่ะที่มาฟังนิทานหนึ่งเรื่องนะคะก็สวัสดีจ้า